หุบเขากษัตริย์หรือ Valley of the Kings เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอียิปต์ มีผู้มาเยี่ยมชมมากกว่า 1 ล้านคนในแต่ละปี ทั้งยังเป็นแหล่งรวมตำนานและความเชื่อหลังความตายอันเลื่องลือ ถึงความสวยงามตระการตาของสุสานที่สงวนเอาไว้สำหรับฟาโรห์และบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว จะมีการนำร่างกายมาทำเป็นมัมมี่ ก่อนจะนำมาเก็บรักษาเพื่อรอคอยการหวนคืนชีพกลับมาอีกครั้ง Abdulthaitube จะพาไปสำรวจภายในหุบเขากษัตริย์กันครับว่าด้านในมีห้องเก็บพระศพของฟาโรห์และเชื้อพระวงศ์คนสำคัญคนใดบ้าง มาติดตามไปพร้อมกันครับ และก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำ เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง 30 กันยายนนี้ครับ
Toyota Fortuner, Trust of the Leader.
1. สุสานหลวงแห่งราชวงศ์อียิปต์ หุบเขากษัตริย์ตั้งอยู่บนเนินเขาในทะเลทรายฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ตรงข้ามกับเมือง Luxor ซึ่งอดีตก็คือ Thebes เมืองหลวงของอาณาจักรอียิปต์ล้อมรอบไปด้วยหน้าผาหินปูนสูงชัน ภายในประกอบไปด้วยสุสานมากถึง 64 แห่งทั่วทั้งหุบเขา แต่ละสุสานมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป บางแห่งมีเพียงหลุมศพเดียว ในขณะที่บางสุสานตกแต่งเป็นห้องฝังศพที่วิจิตรงดงาม พร้อมเขาวงกตและห้องต่างๆอีกมากมาย หุบเขากษัตริย์เป็นสถานที่ฝังพระศพหลักของเหล่าฟาโรห์ผู้ปกครองราชอาณาจักรใหม่ของอียิปต์โบราณ มีอายุเก่าแก่ประมาณ 1,550 ถึง 1,077 ปีก่อนคริสตกาล โดยนอกจากองค์ฟาโรห์แล้วบรรดาราชินี พระญาติ และแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเหล่าฟาโรห์ก็ถูกนำมาฝังไว้ในหุบเขาแห่งนี้ด้วย ซึ่งหลุมศพบางแห่งก็ยังไม่สามารถระบุเจ้าของได้ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกประมาณปีละ 1,500,000 คนจะตีตั๋วเข้าเยี่ยมชมหุบเขากษัตริย์ แต่ไม่สามารถเข้าชมได้ทั้งหมด โดยข้อมูลณช่วงต้นปี 2024 มีเพียง 14 สุสานเท่านั้นที่เปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ และยังมีสุสานอีก 4 แห่งที่ถือเป็นสุสานพิเศษที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเข้าชมแยกต่างหาก ตั้งแต่ KV62 ของ Tutankhamun KV9 ของฟาโรห์ Ramses II กับ Ramses II 6 KV17 ของฟาโรห์ Seti I และ WV23 หรือ KV23 หลุมศพของไอ ซึ่งตั้งอยู่ทางหุบเขาฝั่งตะวันตก 2. ฟาโรห์ Ramses II Ramses II หรือ Ramses มหาราช เป็นฟาโรห์ของอียิปต์ในช่วงยุคทอง สมัยราชวงศ์ที่ 19 พระองค์ครองราชย์ยาวนานเกือบ 67 ปี นับเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดพระองค์หนึ่งของอียิปต์ หลุมศพของ Ramses II ในหุบเขากษัตริย์คือ KV7 เป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้เป็นอย่างดี โดยเพราะเป็นสุสานที่มีขนาดของหลุมฝังศพที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในหุบเขากษัตริย์ ภายในประกอบไปด้วยห้องต่างๆมากมาย แต่ถึงกระนั้นร่างมัมมี่ของ Ramses II ก็ใช้เวลาอยู่ในสุสานของพระองค์น้อยมาก เนื่องจากนักบวชในสมัยโบราณได้เคลื่อนย้ายพระศพไปยังสุสานอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงการปล้นชิงของมีค่าก่อนที่ทีมนักโบราณคดีจะขุดพบในภายหลัง ปัจจุบันร่างมัมมี่ของฟาโรห์ Ramses II ถูกเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์อียิปต์หรือพิพิธภัณฑ์ไคโรในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ 3. ฟาโรห์หญิง Tausert กับฟาโรห์ Setnakht ที่สุสาน KV14 เป็นหลุมฝังศพของพระนาง Tausert ฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ 19 กับ Setnakht ฟาโรห์องค์แรกของราชวงศ์ที่ 20 ผู้สืบทอดตำแหน่งองค์ถัดไป หลุมฝังพระศพของทั้งสองถูกค้นพบในช่วงปี 1983 ถึง 1987 โดยบริเวณทางเข้าอยู่บนไหล่เขานำไปสู่ทางเดินยาวที่ค่อยๆลาดลงไปใต้ดิน ตามผนังทางเดินมีภาพสลักนูนต่ำที่แสดงภาพเทพเจ้าและเทพีองค์ต่างๆ รวมถึงฉากจากคัมภีร์มรณะหรือ Book of the Dead เมื่อผ่านทางเดินเข้าไปจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีเสาตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง 6 ต้นรองรับอยู่ ด้านหลังห้องโถงจะมีห้องเล็กๆหลายห้อง รวมถึงห้องฝังพระศพที่มีโลงศพขนาดใหญ่ทำจากหินควอตไซต์สีแดง ผนังห้องตกแต่งด้วยภาพสีสันสดใส แสดงถึงพระราชพิธีศพและเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ในตอนแรกหลุมฝังศพนี้เป็นของฟาโรห์หญิง Tausert ก่อนจะถูกนำมาใช้ซ้ำและขยายต่อเติมให้ใหญ่ขึ้นโดยฟาโรห์ Setnakht ด้วยการเพิ่มทางเดินด้านล่างหลายเส้นทาง รวมทั้งห้องโถงที่มีเสาสำหรับเป็นห้องฝังพระศพของพระองค์เองทำให้สุสานนั้นมีความยาวรวมกว่า 112 เมตร นอกจากนี้นักโบราณคดียังพบร่องรอยการตกแต่งดั้งเดิมตามแบบฟาโรห์หญิง Tausert ก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยการตกแต่งของฟาโรห์ Setnakht ในเวลาต่อมา และมีการสันนิษฐานว่าหลุมฝังศพ KV14 อาจจะเคยเป็นสถานที่ฝังศพของฟาโรห์ Seti II ก่อนจะถูกเคลื่อนย้ายไปยังหลุมฝังศพ KV15 ที่สร้างเสร็จอย่างเร่งรีบในภายหลัง 4. ฟาโรห์ Seti I สุสาน KV17 ของฟาโรห์ Seti I เป็นหลุมฝังศพที่มีลักษณะยาวและลาดลงมา มีห้องที่ตกแต่งอย่างสวยงามหลายห้อง โดยเฉพาะห้องฝังศพด้านล่างที่ตกแต่งด้วยภาพกลุ่มดาวและท้องฟ้าในยามค่ำคืน นอกจากนี้ภายในยังประดับประดาไปด้วยจารึกโบราณทั่วทั้งสุสานเพื่อให้แน่ใจว่าองค์ฟาโรห์จะเดินทางไปสู่ดินแดนปรโลกได้สำเร็จ แตกต่างจากหลุมศพของลูกชายหรือฟาโรห์ Ramses II ที่มักถูกน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง หลุมศพของ Seti I ยังคงสภาพสมบูรณ์สวยงามด้วยภาพวาดกับภาพสลักนูนต่ำตามทางเดินและห้องต่างๆ ซึ่งมีความเชื่อว่าหลุมฝังศพแห่งนี้เป็นหลุมฝังศพแรกๆที่ได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ทั้งยังเป็นหลุมศพแรกที่มีการสร้างเพดานแบบโค้งอีกด้วย 5. Amenhotep II กับเหล่าราชวงศ์ เดิมหลุมฝังศพ KV35 ในหุบเขากษัตริย์ออกแบบมาสำหรับฟาโรห์ Amenhotep II เพียงคนเดียวแต่ภายหลังหลุมฝังศพแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่รวมร่างมัมมี่ของเหล่าราชวงศ์ที่ถูกย้ายมาเก็บรวมกันไว้ในหลุมฝังศพขององค์ฟาโรห์เพื่อปกป้องร่างของทุกพระองค์จากโจรปล้นสุสานที่พยายามค้นหาหลุมฝังศพแห่งใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดผนึกหรือไม่เคยมีใครเข้าถึงมาก่อน โดยในครั้งที่เปิดสุสานเมื่อปี 1898 มีการค้นพบมัมมี่ถึง 10 ร่างนอกเหนือจากมัมมี่ของฟาโรห์ Amenhotep II ซึ่งรวมถึงร่างของพระโอรสและมารดาของพระองค์ หลุมฝังศพของ Amenhotep II มีความยาว 91 เมตร ถือเป็นหนึ่งในห้องที่ลึกที่สุดในหุบเขากษัตริย์ โดยจะมีหลุมลึกใกล้ทางเข้าที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันน้ำท่วม ส่วนห้องฝังพระศพจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ บนเพดานวาดตกแต่งเป็นรูปดวงดาว และมีจารึกจากคัมภีร์มรณะอยู่บนผนัง นักโบราณคดียังไม่ทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิตขององค์ฟาโรห์ แต่สันนิษฐานกันว่า Amenhotep II น่าจะมีอายุประมาณ 40-50 ปีขณะที่สิ้นพระชนม์ และในตอนที่ค้นพบมัมมี่ของพระองค์ บนร่างพบรอยแผลกลมๆเล็กๆอยู่ทั่วร่าง ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่ารอยแผลเหล่านี้เกิดจากอาการเจ็บป่วย หรือเกิดจากขั้นตอนการทำมัมมี่ 6. ฟาโรห์ Tutankhamun ฟาโรห์ Tutankhamun นับเป็นฟาโรห์แห่งอียิปต์ที่โด่งดังที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน โดยหลุมฝังศพ KV62 ของพระองค์ที่ถูกค้นพบในปี 1922 ถือเป็นหนึ่งในสุสานอียิปต์ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา ช่วยให้บรรดานักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์และประชาชนทั่วไปได้ทราบถึงข้อมูลมากมายเกี่ยวกับประเพณี เกี่ยวกับงานศพกับพิธีกรรมทางศาสนาของอียิปต์โบราณ และแม้ว่าจะผ่านการตรวจสอบมาเป็นเวลานานถึง1ศตวรรษแล้ว แต่หลุมศพแห่งนี้ก็ยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะมีประโยชน์อย่างมากต่อวงการอียิปต์วิทยาแล้ว หลุมฝังพระศพของฟาโรห์ Tutankhamun ที่เชื่อกันว่ามีคำสาปนี้ ยังสร้างประโยชน์ในแง่ของวัฒนธรรมประชานิยมหรือ pop culture ด้วย ซึ่งแม้ว่าบางครั้งเกือบจะเป็นการลอกเลียนแบบสไตล์ของ Tutankhamun แต่กระแสความนิยมที่ได้รับอิทธิพลจากอียิปต์โบราณก็เริ่มปรากฏขึ้นในแวดวงแฟชั่นภายในเวลาไม่กี่เดือนหลังจากการค้นพบหลุมศพแห่งนี้ อีกทั้งฟาโรห์ Tutankhamun ยังถูกกล่าวถึงในภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์หลายครั้ง รวมถึงการออกแบบตกแต่งในธีมอาร์ตเดโค เช่นสฟิงซ์และเสาอียิปต์ก็เริ่มปรากฏให้เห็นตามตึกอาคารต่างๆทั่วโลก ไม่มีใครทราบแน่ชัดเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของ Tutankhamun แต่ก็มีการนำเสนอหลายทฤษฎีที่อ้างอิงจากผลการตรวจสอบร่างมัมมี่ของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับบาดเจ็บบริเวณด้านหลังศีรษะจากการถูกฆาตกรรม การติดเชื้อโรคมาลาเรียจนเสียชีวิต หรืออาการกระดูกสะบ้าหัวเข่าหักจากอุบัติเหตุบนรถม้าศึก ทฤษฎีรถม้าศึกนี้เกิดจากการที่ผู้มาเยือนหุบเขากษัตริย์ในยามราตรีได้บังเอิญพบเห็นวิญญาณขององค์ฟาโรห์กำลังบังคับรถม้าศึกที่มีม้าเป็นไฟแล่นผ่านทะเลทรายไปโดยเชื่อกันว่านั่นคือดวงวิญญาณของ Tutankhamun ที่จากไปอย่างไม่สงบและต้องเร่ร่อนไปชั่วนิรันดร์